หลังจากการสำรวจทางธรณีวิทยาและธรณีฟิสิกส์แล้วนะคะเราจะสามารถทำการกำหนดตำแหน่งของหลุมเจาะได้ค่ะแต่วิธีการเจาะสำรวจนั้นจะมีวิธีการอย่างไรวันนี้วิทยากรของเราค่ะพันโทมนตรีจีนนครหัวหน้าแผนกเจาะปิโตรเลียมกองสำรวจและผลิตปิโตรเลียมจะมาให้ความรู้กับเราค่ะ พันโทมนตรีสวัสดีค่ะค่ะคำถามของเราก็คือการเจาะสำรวจมีวิธีการอย่างไรบ้างคะ
ครับหลังจากเราได้กำหนดจุดเจาะแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่มารังวัดพื้นที่นะครับแล้วก็จัดเตรียมให้เป็นฐานเจาะ หลังจากที่ปรับพื้นที่จนราบและเตรียมฐานเจาะเรียบร้อยแล้วเราก็จะมีการขนย้ายเอาพวกอุปกรณ์การเจาะแล้วก็เครื่องเจาะเข้ามาติดตั้งอย่างลักษณะที่เราเห็นอยู่นี้นะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วขั้นตอนต่อไปหลังจากที่เครื่องเจาะติดตั้งเรียบร้อยแล้วอะคะ
ติดตั้งเรียบร้อยเมื่อถึงวันกำหนดการที่เราจะเริ่มการเจาะเราก็เริ่มเจาะตั้งแต่ผิวดินลงไปจนกระทั่ง ถึงความลึกที่ต้องการครับ
ค่ะสำหรับหลุมเจาะนี้ความลึกประมาณเท่าไหร่คะ
ความลึกเป้าหมายของหลุมเจาะนี้กำหนดไว้ ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เมตรครับ
ค่ะการที่เจาะลงไปได้ลึกขนาดนี้นี่ใช้วิธีการยังไงคะ
ครับเราก็จะมีเครื่องมือที่เราเรียกว่าหัวเจาะกับก้านเจาะนะครับเป็นอุปกรณ์สำคัญที่เราจะใช้ในการเจาะลงไปก็คล้ายๆกับสว่านที่เราใช้เจาะไม้หรือเจาะปูนนะครับแต่ว่ามันจะมีระบบต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องที่สำคัญก็คือระบบที่จะทำให้ทั้งหัวเจาะและก้านเจาะของเราเนี่ยหมุนเพื่อจะเจาะหินลงไปได้นะครับอีกระบบหนึ่งคือระบบน้ำโคลนในการที่เราจะเอาลงไปหล่อเลี้ยงแล้วก็คือเราจะสูบน้ำโคลนลงไปในแกนกลางแล้วก็ให้มันพาเอาเศษหินที่เราเจาะขึ้นมานะครับแล้วก็อีก
ค่ะ
ส่วนนอกนั้นก็จะเป็นเรื่องของการระบบกำลังก็จะใช้เครื่องยนต์ดีเซลเป็นหลักในการที่จะให้กำลังกับระบบทั้งระบบการหมุนก้านเจาะแล้วก็ระบบของไอการหมุนเวียนน้ำโคลนครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็เมื่อเจาะลงไปเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าตรงนี้แหละเจอน้ำมันแล้ว
ครับเราก็มีวิธีโดยการศึกษาข้อมูลจากเศษหินที่มันขึ้นมานะครับจะมีเจ้าหน้าที่ของทางซึ่งเป็นนักธรณีวิทยาเนี่ยที่จะพิสูจน์ทราบแล้วก็วิเคราะห์ว่าเราได้ได้เจอน้ำมันแล้วหรือยังจากจากเศษหินที่เราเจาะขึ้นมาครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วหลังจากที่เราตรวจพบแล้วว่าโอเคตรงนี้มีน้ำมันขั้นตอนต่อไปทำอะไรคะ
ขั้นตอนต่อไปพอเราเจาะถึงความลึกเป้าหมายแล้วเราจะต้องลงท่อกรุไว้แล้วก็ซีเมนต์ท่อกรุเพื่อให้เป็นหลุมถาวรหลังจากนั้นเราก็จะถอดประกอบพวกเครื่องเจาะทั้งหมดนี้ย้ายออกไปจากพื้นที่นี้เพื่อให้แผนกผลิตเข้ามาติดตั้งแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ลงอุปกรณ์การผลิตต่อไปครับ
ค่ะซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะเข้าสู่กระบวนการผลิตแล้วนะคะ
เข้าสู่กระบวนการผลิตครับ
ค่ะ ทั้งหมดนี้นักเรียนก็จะได้เรียนรู้แล้วนะคะว่าวิธีการที่เขาเจาะสำรวจลงไปใต้ดินเพื่อหาน้ำมันทำอย่างไรต้องขอขอบพระคุณนะคะวิทยากรของเราเป็นอย่างสูงค่ะขอบคุณนะคะหัวหน้า